สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านที่เคารพรัก วันนี้ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าโปรโมชั่นนี้น่าจะ แรงแรงจริงๆครับ จ่ายเท่าเดิม เพิ่มแถมให้ฟรีๆ 8 เมนูซาโจอยากให้ทุกท่านได้ลิ้มลองรสชาติอาหารของอาโรอิซูชิจริงๆว่า เราให้กันแบบนี้ได้กันแบบนี้นะครับ ปกติลูกค้าชอบทานบุฟเฟ่ต์อยู่แล้ว ลองเชื่อซาโจดูสักครั้งหนึ่งครับว่าคุณคือสายบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วว่าจ่ายเน็ตย้ำเน็ตนะครับ641 บาทเน็ต เด็กไม่เกิน120ทานฟรีนะครับ เราสามารถสั่งอาหารเป็นชิ้นได้มาดูสิครับว่ามันอะไรมันพิเศษอะไรขนาดนั้นทำไมซาโจกล้าพูดอย่างนี้อันนี้แค่ปลาดิบนะฮะ มี oyster ซาชิมิญี่ปุ่นกินแบบนี้ทรงเครื่องแบบนี้กับปลาดิบแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะแบบนี้641แบบนี้นี่เป็นการโปรโมชั่นที่เพิ่มอาหารแบบเยอะมากนี่ฮะ เนื้อ วากิว burn กินจะกินเป็นชาบูจะกินเป็นวากิวซูชิแบบนี้เนี่ย นี่ฮะนี่วากิวซูชิแบบนี้ขายดีมากไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับย้ำ641 บาทเน็ตคนที่มาทานบุฟเฟ่กับเราประจำจะรู้อยู่แล้วไม่มี service charge นี่ดู ปลาไหลดู ฮะดูเลยกินกันแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเกาเหลาสิงโตนี่ครับ ชาบูชาบูอ้าว นี่ครับ ซีฟู้ดยำกับเนี่ย ดองเกาหลีดองญี่ปุ่นเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้แซลมอนกุ้งอย่างเงี้ยนะครับกินกันเท่าไหร่ก็ได้นะครับอ่ะมีสลัดด้วย ที่เห็นที่ยกให้ดูทั้งหมดนี่แหละครับ บอกเลยว่าจะกินเท่าไหร่ก็ได้โปรนี้ผมเริ่มให้วันศุกร์ที่ 4 นี้ ถึงวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายนนี้ มีเวลามาครับ ต้องลองสักครั้งว่าอารุอิเราเด็ดจริงไหมฝากติดตามด้วยนะครับหรือจะโทรสอบถามก่อนก็ได้ที่อารุอิซูชิที่อยู่ก็ตรงเพชรบุรี 40 ใต้ตึกทูคอนโดปักหมุดเลยครับที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ ย้ำเบอร์โทรให้ 097 097 224 7740 ที่อารุอิซูชิไม่มีอะไรคุ้มเกินบุฟเฟ่ตัวนี้แรงๆจัดกันแบบนี้หน้าหนาวแบบนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนหาเวลามาจัดกันเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มย้ำที่จอดรถโอเคสวัสดีครับ